skin ที่ผมอยากได้นะ ถ้ามีดผมยังมีมีดที่อยากได้อยู่อีกอันหนึ่งแต่อยากให้มันลดแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นน่ะไอ้มีดที่มันเป็นยูนิคอร์นอ้วกอะครับปะนี่นี่นี่เออเนี่ยนะอันเนี้ยอันเนี้ยที่อยากได้มาเติงเออแล้วก็แล้วก็มีเซตไอ้พวกนี้นี่เซตเซตพวกนี้นะครับเซตอวกาศผมอยากเก็บให้ครบ เท่านั้นเลยที่เหลือไม่ไม่มีอะไรที่อยากได้ละ มา โอ้โห กูกูหลับตาอธิษฐานเพื่ออะไร ฮะอ๋อแต่วัน Vandal ไอ้นั่นก็โอเคนะแกนดั้มอ่ะก็โอเคนะมันคือเกรดสีอะไรนะเดี๋ยวผมขอขอลุ้นก่อนได้ปะ อืมอันนี้ เกรดสีเขียวโอเค งั้นเปิดสีฟ้าทิ้งเลย ไม่จำเป็น เกลือ เกลือจริง อาจจะเป็นเพชรในตมเออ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 มามาลองดูลองดูนะ มาดิ ซากุระคลาสสิกหืมอยากจะตีโอ้โห สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god พอได้ไหมลงไลน์เลยได้ไหม อวกาศอวกาศ โอ้โหไอ้ ฟอนยูนิคอร์นมาปลอบใจหน่อยปลอบใจหน่อย ไปซะวันนี้เล่นเกมอะไรครับหนอนไหมวันนี้ slither dot io นะอ่ะมามามาเดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมจะไปได้ไกลแค่ไหน จะครอง top หนึ่งของเซิร์ฟได้หรือไม่เรามาลองดูกันนะโอเค เราค่อยๆล่อมตะล่อมค่านะแต่เอาตัวนี้ดีกว่า ปาดแบบนี้นะครับแบบเซียนๆครับผม ไปเห็นแบบทางด้านขวาล่างไหมฮะ อันนั้นคือจำนวนของการอยู่ของประชากรของหนอนนั้นเราจะไปที่ที่การแข่งขันมันค่อนข้างสูงนะครับ <laughs> เปลี่ยนเกมไวจัด แม่งเอ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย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 อาหารกูอาหารกู เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ นักล่าน่ะมีแค่ผู้เดียวเห็นไหมเห็นไหมไอตัวใหญ่ไอไอ ไอ มึงเนี่ยไม่เกมมันกากนะเว้ยวาโลอ่ะผมไม่เข้าใจว่ะไอ้เชี่ยทำไมต้องเป็นผมตลอดอะที่แบบ ที่ไม่ได้เสียตังค์แบบ Night market ผมต้องซื้อราคาเต็มตลอดเลยอะไม่ได้ขี้งอนเลยแต่ผมไม่ได้ขี้หงุดหงิดนะเว้ยแต่ดูดิมันมันห่วยไปละเอาพอยังทำใจนะทำใจนะคุณภูเบศทำใจดีๆนะทำใจดีๆนั่งให้ติดเก้าอี้ไว้เผื่อเป็นลมเป็นแรงก็จะได้หงายแบบบนเก้าอี้ เดี๋ยวถ้าเกิดยืนอยู่เดี๋ยวเป็นลมหัวฟาดพื้นไม่เอาไม่เอา สามสองหนึ่ง อุ้ยแต่มันโอเคอยู่นะทำไปทำมามันก็มีโอกาสลุ้นถึงสามอันปะคุณเบสอยากได้ skin อะไรไหมครับก็ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่ตอนแรกผมกำลังจะขำแต่ว่าคิดไปคิดมาเออของผมมันน่าตลกไปอีกไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษอ๋อโอเคโอเค ผมซื้อผมถ้าเกิด skin อันนี้เดี๋ยวผมซื้อให้คุณเวทถ้าเกิด skin มีมออย่างเช่นไอ้พวกไอ้พวกเซต เซตเซตเนี่ย ถ้าเกิดมันเข้าแล้วถ้าเกิดมันเข้าเดี๋ยวผมซื้อให้แต่มันไม่เข้าแล้วของผู้เวทอะเดี๋ยวของของของคนอื่นของคนอื่นแล้วกัน ล็อกจัดอะ แต่
Wow. Wow.
บูลด็อก มาตายตรงบูลด็อกนั่นแหละเอ้ยแต่วิดูดีคุณผู้เวทเชียร์เชียร์ออฟเชียร์ออฟกดซื้อโอดินให้หน่อยครับกดเลยจริงปะเนี่ย ทำไมอ่ะคุณผู้เวทถึงเอาโอดินอันนี้อ่ะ ไม่เห็นใช่ปะไอ โอเค ติดตั้ง skin นะผมผมขอ test หน่อยขอ test หน่อยเดี๋ยวมันนึงอ๋อ เฮ้ย ดูดีนะโอเคโอเคถือว่าสวยถือว่าสวย มี point ไว้เตรียมเติม โอ้โหคุณบาส เชี่ยของดีกดทิ้งไป คุณบาสมีอะไรที่อยากได้ไหมแบบในใจอ่ะ อันนี้คือ account อะไร Neptune Spectre อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เคยไม่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยคุณบาส skin เนี้ยแต่ skin เนี้ยผมมี น่ารำคาญ เออมีมีใครแบบว่าเปิดได้ดีๆขิงในนี่ก็ได้นะครับแชทติดอะในทางอันนี้ไม่สวยอ่ะมันผมไม่ได้อิจฉาเลยที่คุณบาสได้เดียวผมแล้วผมก็เลยบอกว่ามันอันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน ไม่ดีก็คือบอกไม่ดีจริงๆ
Nope.
โอ้ เหมือนจะสวยแต่รูปจูบไม่หอมว่ะคุณบาสอันเนี้ยเออไปซื้อซื้อนี้เดี๋ยวซื้อคาราบิดโอ้โห skin แน่นมากแต่รูปจูบไม่หอมจริงไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณบาสเดี๋ยวรอแอคหน้าด้วยกันนะ เราซื้อแอคหน้าด้วยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ ไลฟ์กล่องสุ่มแบบพีเตอร์ให้ดูหน่อยค่ะมันต้องแต่งตัวอุ้ยดีเลยอ่ะ มันต้องแต่งตัวด้วยปะคุณเซแล้วก็ต้องเปิดกล้องปะ อ่ะเปิดทิ้งกันนะเปิดทิ้งกัน เฮ้ยมีมีกลิ่นว่าคุณบาสจะเสียตังค์ไอดีนี้ว่ะ คอนยูนิคอนคอนยูนิคอน คอนยูนิคอน เอานั่นกล้า
Wow.
Oh my god.
โอ้ คุณบาส Recon Phantom ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็โอเค แล้ว Recon น่ะ skin นักแข่งอ่ะเชี่ยของดีว่ะ ดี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  โอ้ยคุณผู้เบสนี่ว่ะโอ้ยแต่แต่ลดน้อยลดน้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่าไปซื้ออย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ skin ที่เท่ากับเพื่อน ถ้าอยากเล่นเราก็แค่ไปขอเพื่อนที่ไป โอ้โกลิเวอร์โอ้โหสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันสูงสุดเท่าไหร่อ่ะสี่สิบเก้าป่ะผมเคยเห็นเต็มที่ก็แค่นั้นแหละบาร์ริเวอร์ผมเชียร์เนี่ยแหละเก้าร้อยเหลืออยู่เก้าร้อยอ่ะอันนี้อย่าไปซื้อนะ มันเห็นเยอะแล้วพวกนักแข่งมันใช้เยอะแล้วนี่เราซื้อริเวอร์ดีกว่า ริเวอร์กี่โมงนี่ริเวอร์คุณบาซูอ่ะไม่เหมือนตรงไหน ริเวอร์ชัดๆริเวอร์เราเปิดให้บอผมเปิดอยู่ครับส่งส่งรหัสมาได้นะ โอ้โหเหี้ย คุณไนท์เอาตังค์มาเลยค่าเปิดเอาตังค์มา เหี้ยอะไรเนี่ย ผมไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยนะเว้ยตั้งแต่เปิดมาผมไม่เคยเลยเกินไป มามามาอันอันนี้อันนี้จะกลายเป็นรหัสที่ดีที่สุดในค่ำคืนนี้หรือเปล่าครับเราลุ้นกันตอนนี้เป็นของคุณภูเบศนะครับอยากได้มั่งว่ะเชื่อไหมวะ เอาไปหนึ่ง ซิโดมีดีแค่มีดอ่ะผมจะบอกให้ถ้าจะขนาดนี้
So nice.
อื ม มาแล้วหนึ่งริเวอร์ Guardian River ไม่เลวครับน่าจะแบบว่า top สามในใน Guardian เลยมั้งที่ผมรู้สึกว่ามันยิงค่อนข้างโอเคอ่ะอีกอันนึงคือไอ้ Lunation ครับ มามีด อุ๊ยเชี่ยซื้อหนึ่งได้ถึงสามป่ะอันเนี้ย อันนี้คุ้มคุณไนท์ถ้าหามีดที่แบบว่าเราเราเราเบื่ออะไรเงี้ยมีดนี้คุ้มครับรวมถึงได้ลังกระดาษด้วยก็ไม่ได้สี่เลยนี่ว่าสี่ skin คุ้มว่าสี่สามเปอร์เซ็นต์ โอ้ย เฮ้ยมันมีอันนี้ในนี้ปะมันมีอันนี้ในนี้ปะวะไม่แน่ใจว่ะ วันนี้ขวานต้นไม้ในนี้ปะ งั้นไม่ต้องซื้อเลยซื้อเนี้ยจบเลยจบเลยเดี๋ยวนึงผมขอดูก่อนแล้วกัน Neo Frontier อ่า แล้วก็ อ๋อหมดแค่นี้อ๋อแยกกันแยกกันนี่ไงขวานสองมือ โอ้อิจฉาว่ะอิจฉาว่ะใช่ แต่แต่ออกมาสวยมากนะเชี่ยเท่จัดอ่ะ มาเข้าฟัง เฮ้ยดีไม่แย่ไม่แย่ เสียเงินน่าจะไม่มี skin อะโอ้โห
Nope.
เป็น skin มีม ไป เขาพาเอาขวานนี้ไม่รู้เป็นหาอะไรกับขวานเนี่ยขวานจะมาทุกไอดีเลยหรือไงขวานหมาป่าเดียวดายนะเขาฟังเอาไหม เอาเอาเลยบ้าเลยเขาฟังอุ้ย Sheriff Iron ก็ไม่แย่ดีดีดีโอ้โกนนักแข่ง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 
Nice. What?
เฮ้ย Forsaken นี่หว่าเขาฟังอันนี้ Forsaken เอาไหมแต่ Forsaken มันต้องมันต้องเลือกเลือกแบบเลือกสีใช่ป่ะแต่อันเนี้ยเรา two in one เลย อันนี้โอเคเลยอะโอเคเลยถ้าจะเติม Golden ไม่เสียมันต้องมันต้องแบบนี้ถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใครผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกมร้านเติมเกมบริการถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ คุณปื้มอุ้ยคุณปื้มหน้าตาหน้าตาดีนะเนี่ยคุณปื้มหน้าตาดีมากเลยนะผิวพรรณดีมากเลยครับเป็นคนเหนือหรือเปล่าครับเนี่ย พานนอกเรื่องพอเราเล่นแล้วเราโฟกัสกับ กับเกมมากกว่ากับปืนอู้โอเค ไปกันไวๆก็จริงก็จริง Karambit Prime อืม สนับมือไอ้เซตนี้มันมากับเซตอะไรนะโอ้ เซตไอ้เครื่องบินปะเซตเครื่องบินที่ปืน Sheriff Viper อะมันทรงเกลือแล้วเนี่ยทรงเกลือมารุ่นชิ้นสุดท้าย Spectre Prime Spectre Prime สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อืมแต่มันไม่ใช่ปืนหลักเนาะใช่ไหมถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ใหม่อะผมอยากให้มันเปิดเป็น Vandal Phantom หรือไม่ก็ Sheriff อะคิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะแต่นี้มันเป็นแบบ Spectre แอบไม่เชียร์เท่าไหร่แล้วก็ไม่ใช่ปืน meta ด้วยช่วงนี้คือถ้าเกิดเป็น Stinger ผมอาจจะเชียร์อยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไง number one ตอนนี้รหัสคุณภูเบศก็ยังคงเป็นรหัสที่ดีที่สุดอยู่เปิดประตูให้หน่อยค่ะเปิดประตูไหนเขาฟังมันคืออะไรอะ มาอันนี้คุณเซนะคุณเซมีริเวอร์ที่อยากได้กับมีดหัวตัดโอเค อู้โอเคไม่แย่มีปืนให้ลุ้นเยอะก็ได้เสียวอยู่มา เนปจูน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บุ๋งบุ๋ง skin ที่สาวๆชอบคุณเซไม่ชอบเหรออันนี้อันนี้อันนี้ดีนะสาวๆชอบบุ๋งบุ๋ง สาวไหนเออ มันมีชายคนหนึ่งใช้คำว่าชายคนหนึ่งเนี่ย ได้ล่ำลือว่า skin นี้สาวๆชอบแล้วผมก็แบบว่าเคยสังเกตเห็นว่าใครที่เอา skin นี้มาใช่ไหมสาวๆจะแบบ อ้ายอยากได้จังเลยค่ะไม่ใช่ผมแค่ชายคนหนึ่ง โอ้โหริเวอร์แต่คนละอัน อืมแต่คุณเซเล่นมากริเวอร์ริเวอร์ดีนะ Guardian อะเซริเวอร์อะไรออกก็ดีเลยแต่ skin ดีนะครับ skin ดีมากสาม skin ที่เป็น skin สีแบบชมพูอะไรเงี้ยเป็น skin ที่ดีหมดเลยเอาเอาเออดีดีดีนะคุณเซยังไม่มี skin Guardian นั่นคือไอดีน้องน้องฉลามอ๋อ อู้โอเค คล้ายๆคุณเซปะ คล้ายๆคุณเซอืม โอ้โห ยังพอไปกันได้ราคาพอไปกันได้เอ่อกิฟป๊อปจัดไม่เร็วถึงจะสั่งมาจากจีนเนี่ยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว มา คุณไม่ได้อยากได้อะไรไหม เม็ดพังบักกี้สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กับสีที่เปลี่ยนแค่สายฟ้าถือว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี มาอันสุดท้ายครับกับมีด อะไรวะเนี่ยฮะ มันคือเซตไอ้นี่ปะ งานโมเสสเนี่ยใช่ปะอ๋อนี่ไงใช่จริงๆด้วยมันจะมีอันไหนที่ดีที่สุดไม่มีเลยถ้าเกิดเป็นรหัสผู้หญิงถ้าเกิดเป็นรหัสผู้ชายผมจะบอกว่าอันนี้ดีสุดแต่พอมันเป็นรหัสผู้หญิงคือแบบคือแย่ไปเลยอะ ผมเป็นคนละเอียดไงรอบคอบการอธิบายในเชิงลึก โอ้โห เหมือนของผมเลย เฮ้ยของผมมันมีแค่สองอันว่าที่ผมลุ้นได้อะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
So nice.
อู้ยูนิคอร์นน่ารักนะเว้ย แต่มันไม่ทำเอฟเฟกต์แล้วก็ไม่ทำให้มันดีๆนะเพราะว่ายูนิคอร์นดีไซน์มันดีมากเลยเอ๊ะเขาเรียก concept design อะแบบถ้าเกิดคิดชื่อหัวข้อใช่ปะเรามาทำ skin ยูนิคอร์นกันดีกว่าอะไรเงี้ยมันมันน่าจะออกมาได้ดีกว่านี้ไม่ใช่แบบเนี้ยชื่อ concept แม่งมาแบบ ดูดีอะดูน่าทำดูน่าออกแบบ แต่แม่งทำออกมาไม่ดี โอ้โห มีมีดที่อยากได้ขอไปนอนขอไปนอนฟอกไตทำใจดีๆก่อนทำใจดีๆก่อน ทำใจดีๆก่อนเอาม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 าผมเปิดให้มีดยูนิคอร์น ไปคุณไปด้าฟอกไตฟอกไตฟอกไตไม่ห้ามแล้วไม่ห้ามแล้วไปฟอกดีกว่าไปฟอกดีกว่า ย้ายย้ายย้ายไปจบจบเล่นเกม เล่นเกมดีกว่าเล่นเกมดีกว่าเอ้ยไปเปิด ไอ ดี ผมอีกอันหนึ่งแล้วกัน มา อันนี้คือไม่ได้หวังอะไร มึงกวนตีนกูปะ ไลออด มึงเห็นไหมรหัสเขาอ่ะนี่กูเปิดมา มึงเข้ากูดิ เชี่ย
Nope. Nope. Nope.
เต็งเข่งโอ้โหนอนแบบ ผมผมผมด่ามันใช่แล้วก็แบบว่าเออเปิดมาให้แบบให้มันดีใจอ่ะแบบได้แบบแวนดัลไอ้กันดั้มอะไรเงี้ยแม่ง แม่งแม่งยังไม่มามันดอมากว่ะ
Bruh.
โอ้ย เหี้ย แชทไม่ไหวว่ะไปนอนดีกว่า แม่งเอ้ยไอดีลองนะเว้ย ปกติมันจะออกไอดีลองไม่ใช่หรอเนปจูนฮุกพ่อมึงอ่ะไอ้เชี่ยนายออดมึงกวนตีนกูแล้วอย่าดมเลยอย่าดม นายก็เป็นได้นะเป็นอะไรคุณแอมเป็นอะไรอะ โจรสลัดนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ผมไปเข้าน้ำก่อนล้างหน้าล้างตาทำให้ใจเย็นก่อนผมว่าผมร้อนเกินไปเดี๋ยวผมเปิดรหัสไว้นะทุกคนเข้ามาได้เลย ไม่เกมส้นตีน